เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกนะครับ เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินสามปีนะครับ เครื่องห้าหกไม่ชักนะครับคาบูเคเหลี่ยม สูงต่ำติดครบนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี